กศน.อำเภอเมืองน่าน ดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ จัด ส่งเสริม สนับสนุน และขยายเครือข่ายการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ให้ประชาชนทุกกลุ่ม เข้าถึงโอกาสการเรียนรู้ที่หลากหลาย อย่างทั่วถึง เท่าเทียม ต่อเนื่องตลอดชีวิต เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ มีคุณภาพ พึ่งพาตนเองได้ ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ตามแนวพระราชดำริอย่างยั่งยืน ผลการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานสำนักงานกศน.สู่คุณภาพ 4 ด้าน ดังนี้ ด้านการจัดการเรียนรู้คุณภาพ กศน.อำเภอเมืองน่าน จัดการเรียนการสอน การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย โดยมุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้ตามปรัชญาคิดเป็น ให้ผู้เรียนทุกระดับ ทุกกลุ่มเป้าหมาย ทุกวิธีเรียน มีส่วนร่วมสร้างสรรค์การเรียนรู้ เพื่อให้เกิดสมรรถนะหลัก และการพัฒนาตนเองตามความถนัดและความสนใจ โดยยึดหลักว่าผู้เรียนทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ตามธรรมชาติที่แตกต่างกัน จึงได้ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีในการจัดหลักสูตรการเรียนรู้ในระบบออนไลน์ โดยนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาทุกระดับบนแอปพลิเคชัน LINE ได้แก่ ระบบช่วยเหลือผู้เรียน ซึ่งระบบดังกล่าวสามารถช่วยเหลือผู้เรียนให้เรียนรู้ได้ทุกที่ ทุกเวลา โดยไม่มีข้อจำกัด สามารถแก้ปัญหาเรื่องการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การตรวจสอบผลการเรียน ผลการลงทะเบียนเรียน ตารางสอบปลายภาคเรียนรายบุคคล สื่อ หนังสือเรียนอีบุ๊กสำหรับนักศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 รวมถึงการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ โดยใช้ Facebook เป็นสื่อกลางในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักศึกษา นอกจากนี้ยังจัดการเรียนการสอนในหลากหลายรูปแบบ ได้แก่ การจัดการเรียนการสอนตามปกติ การสอนผ่านระบบดาวเทียม ระบบเคเบิลทีวี ระบบ IPTV ระบบซูม และการสอนเป็นรายบุคคล โดยครูนำหนังสือเรียน แบบฝึกหัด ใบงานให้ผู้เรียนไปเรียนรู้ที่บ้าน ภายใต้ความช่วยเหลือของผู้ปกครอง เป็นต้น ด้านการสร้างสมรรถนะและทักษะคุณภาพ กศน.อำเภอเมืองน่าน จัดส่งเสริมการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อสร้างและกระจายโอกาสทางการศึกษา โดยคำนึงถึงความเสมอภาค ความเป็นธรรม ให้เกิดแก่ประชาชนทุกกลุ่ม และการจัดการศึกษาชุมชน เพื่อให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ และการศึกษาตลอดชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข เสริมสร้างวิถีชีวิตของความเป็นพลเมืองที่ดีและเข้มแข็ง ประกอบด้วย การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอเมืองน่าน จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 เพื่อมุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีสติปัญญา มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีศักยภาพในการประกอบอาชีพ และการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง มีผลการดำเนินงานภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ดังนี้ มีจำนวนผู้ลงทะเบียน 1,054 คน มีจำนวนผู้จบ 116 คน มีจำนวนผู้เข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาค 857 คน คิดเป็นร้อยละ 81.31 มีจำนวนนักศึกษามีสิทธิ์เข้าทดสอบการศึกษาระดับชาติ 132 คน เข้าทดสอบจำนวน 108 คน คิดเป็นร้อยละ 81.81 สำหรับภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 มีจำนวนผู้ลงทะเบียนทั้งสิ้น 1,071 คน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อพัฒนาทักษะวิชาการ พัฒนาทักษะด้านอาชีพ และส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรม จึงจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ได้แก่ โครงการค่ายทักษะวิชาการสำหรับนักศึกษากศน.มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 200 คน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพสำหรับนักศึกษากศน.มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 234 คน โครงการสืบสานวัฒนธรรมอาหารพื้นบ้านเมืองน่าน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 115 คน โครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษากศน.พัฒนาจิตและปัญญาชีวาสดใส มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 150 คน และโครงการค่ายทักษะวิชาการ การพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 80 คน โครงการเรียนรู้รักฮักถิ่นแผ่นดินเกิดจังหวัดน่าน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 135 คน กิจกรรมการส่งเสริมการรู้หนังสือไทย ตามหลักสูตรการรู้หนังสือไทย พุทธศักราช 2557 สอนโดยครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนพื้นที่ปกติ จำนวน 6 คน รับผิดชอบกลุ่มเป้าหมายคนละ 35 คน จัดการเรียนการสอนระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ถึงวันที่ 18 มีนาคม 2565 มีเป้าหมายจำนวน 33 คน ผลการดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด โครงการประเมินเทียบระดับการศึกษา ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 เป็นการจัดการศึกษาเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้มีความรู้ ความสามารถ ประสบการณ์ และคุณธรรมจริยธรรม ได้รับการรับรองคุณวุฒิทางการศึกษา เพื่อใช้ประโยชน์ในการประกอบอาชีพ และสถานะในสังคม หรือการศึกษาต่อ สำหรับการประเมินเทียบระดับการศึกษา ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2564 มีผู้สมัครเข้ารับการประเมินจำนวน 11 คน ผู้เข้ารับการประเมินจำนวน 10 คน และมีผู้ผ่านการประเมินในครั้งนี้จำนวน 10 คน ทั้งนี้ กศน.อำเภอเมืองน่าน ได้มอบประกาศนียบัตรสำหรับผู้ผ่านการประเมินเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย เมื่อวันที่ 22 เมษายน 2565 การจัดการศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอเมืองน่าน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทางการดำเนินงานจัดการศึกษาต่อเนื่องฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2561 เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายได้รับการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความต้องการ ด้านการพัฒนาอาชีพ พัฒนาทักษะชีวิต พัฒนาสังคมและชุมชน ตามหลักปรัชญาคิดเป็น และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจใน 3 รูปแบบ ได้แก่ รูปแบบกลุ่มสนใจ รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ และรูปแบบกิจกรรมฝึกอบรมประชาชน เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้หลากหลายอาชีพ เพื่อสร้างการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยการเพิ่มพูนทักษะ พัฒนาทักษะ และเรียนรู้ทักษะใหม่ อันจะนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างเหมาะสม มีผลการดำเนินงานตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 ถึงเดือนพฤษภาคม 2565 ดังนี้ หลักสูตรเพื่อการพัฒนาอาชีพ จำนวน 28 หลักสูตร ผู้เข้ารับการพัฒนา 406 คน หลักสูตรกลุ่มอาชีพเกษตรกรรม จำนวน 1 หลักสูตร ผู้เข้ารับการพัฒนา 15 คน หลักสูตรกลุ่มอาชีพความคิดสร้างสรรค์ จำนวน 5 หลักสูตร ผู้เข้ารับการพัฒนา 63 คน หลักสูตรกลุ่มอาชีพอุตสาหกรรม จำนวน 1 หลักสูตร ผู้เข้ารับการพัฒนา 15 คน หลักสูตรกลุ่มอาชีพเฉพาะทาง จำนวน 6 หลักสูตร ผู้เข้ารับการพัฒนา 99 คน หลักสูตรกลุ่มอาชีพพาณิชย์บริการ จำนวน 16 หลักสูตร ผู้เข้ารับการพัฒนา 221 คน จากการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ส่งผลให้ผลิตภัณฑ์ สินค้าของกศน.อำเภอเมืองน่าน ได้รับการคัดเลือกเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าพรีเมียม และดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี 2565 จากสำนักงานกศน.จังหวัดน่าน จำนวน 3 ผลิตภัณฑ์ ได้แก่ 1. ชาศรีนาป่าน ตาแวน บ้านศรีนาป่าน หมู่ที่ 1 ตำบลเรือง อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน 2. สบู่รังไหม บ้านห้วยยื่น หมู่ที่ 2 ตำบลบ่อ อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน และ 3. แหนมริมน่าน บ้านเจดี หมู่ที่ 15 ตำบลดู่ใต้ อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย เป็นกิจกรรมการเรียนรู้ในวิถีชีวิตประจำวันของบุคคล ซึ่งสามารถเลือกที่จะเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง ตามความสนใจ ความต้องการ โอกาส ความพร้อม และศักยภาพในการเรียนรู้ของแต่ละบุคคล ดังนั้น การพัฒนาแหล่งเรียนรู้จึงต้องมีความหลากหลาย ทั้งส่วนที่เป็นความรู้วิชาการ ภูมิปัญญาท้องถิ่น การนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อการศึกษา และการจัดการเรียนรู้เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการอย่างเหมาะสม และมีประสิทธิภาพ กศน.อำเภอเมืองน่าน จัดการเรียนรู้การศึกษาตามอัธยาศัยในหลากหลายรูปแบบดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชนจังหวัดน่าน กศน.อำเภอเมืองน่าน ได้รับงบประมาณเพื่อพัฒนาห้องสมุดประชาชนจังหวัดน่าน ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบกศน.ใน 5 ภูมิภาค เป็น Co-Learning Space โดยมีการพัฒนาปรับปรุงตกแต่งสถานที่ให้มีความสวยงาม น่าสนใจ และสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยแบ่งเป็น 6 โซน ดังนี้ โซนที่ 1 โซนที่ทำงาน หรือห้องประชุม โซนที่ 2 โซนส่งเสริมการอ่านค้นคว้าข้อมูล โซนที่ 3 โซนจัดกิจกรรม โซนที่ 4 โซนคอมพิวเตอร์ ศูนย์ภาษา ห้องภาพยนตร์ โซนที่ 5 โซนพักผ่อน และโซนที่ 6 โซนกาแฟ มีเป้าหมายผู้รับบริการทั้งปี จำนวน 4,100 คน ผลการดำเนินงานไตรมาส 1-3 ทำได้ 2,118 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน มีเป้าหมายผู้รับบริการทั้งปี จำนวน 11,000 คน ผลการดำเนินงานไตรมาส 1-3 ทำได้ 651 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านรถโมบายเคลื่อนที่ มีเป้าหมายผู้รับบริการทั้งปี จำนวน 550 คน ผลการดำเนินงานไตรมาส 1-3 ทำได้ 98 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีเป้าหมายผู้รับบริการทั้งปีจำนวน 400 คน ผลการดำเนินงานไตรมาส 1-3 ทำได้ 226 คน นอกจากการส่งเสริมกิจกรรมการอ่านดังกล่าวแล้ว ยังมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านด้วยสื่ออิเล็กทรอนิกส์อีกหลายช่องทาง เช่น เฟซบุ๊ก ไลน์ เป็นต้น ด้านองค์กร สถานศึกษา และแหล่งเรียนรู้คุณภาพ กศน.อำเภอเมืองน่าน จัด ส่งเสริม และสนับสนุนการสร้างพื้นที่การเรียนรู้ในระดับตำบล ตามแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานสำนักงานกศน.โดยยกระดับมาตรฐานกศน.ตำบล ให้เป็นกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างกศน.ตำบลต้นแบบ ให้มีประสิทธิภาพ อันเป็นประโยชน์ต่อการจัดการศึกษานอกระบบ และการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยในชุมชน และเป็นแนวทางในการพัฒนาปรับปรุงกศน.ตำบล ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน สนองต่อความต้องการของประชาชน ให้เกิดการศึกษาตลอดชีวิตอย่างแท้จริง จากการพัฒนาเพื่อยกระดับมาตรฐานกศน.ตำบล ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชน ส่งผลให้ปีพุทธศักราช 2563 กศน.ตำบลบ่อสวก ได้รับการพิจารณาคัดเลือกเป็นกศน.ต้นแบบ 5D พรีเมียม ระดับภาคเหนือ ปีพุทธศักราช 2564 กศน.ตำบลผาสิงห์ ได้รับการพิจารณาคัดเลือกเป็นกศน.ต้นแบบ 5D พรีเมียม ระดับจังหวัด สำนักงานกศน.จังหวัดน่าน กศน.ตำบลในเวียง ได้รับการพิจารณาคัดเลือกเป็นกศน.ต้นแบบ 5D พรีเมียม ระดับเขตคุณภาพที่ 2 สำนักงานกศน.จังหวัดน่าน ปีพุทธศักราช 2565 กศน.ตำบลบ่อสวก ได้รับการพิจารณา ชนะเลิศในการประเมิน กศน.ต้นแบบ 5D Premium Plus ระดับกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัด กลุ่มอิงดอย กศน.ตำบลดู่ใต้ ได้รับการพิจารณา รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในการประเมินคัดเลือก กศน.ต้นแบบ 5D พรีเมียม ระดับจังหวัด นอกจากนี้ กศน.อำเภอเมืองน่าน ยังได้รับงบประมาณเพื่อพัฒนาห้องสมุดประชาชนจังหวัดน่าน ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ กศน.ใน 5 ภูมิภาค เป็น Co-Learning Space โดยพัฒนาปรับปรุงสถานที่ให้มีความสวยงาม สร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน ส่งเสริมสนับสนุนการสร้างพื้นที่การเรียนรู้ ปรับรูปแบบกิจกรรมในห้องสมุดประชาชนจังหวัดน่าน เพื่อเสริมสร้างและสนับสนุนให้เด็ก นักเรียน นักศึกษา ประชาชนทั่วไป ผู้สูงอายุ ได้ยกระดับการเรียนรู้ และพัฒนาความสามารถของตนเองได้อย่างสร้างสรรค์ ด้านการบริหารจัดการคุณภาพ กศน.อำเภอเมืองน่าน ส่งเสริมการพัฒนาบุคลากรทุกระดับเป็น 2 ลักษณะ คือ ลักษณะแรก กศน.อำเภอเป็นผู้จัดอบรมพัฒนาบุคลากร และลักษณะที่ 2 ครูและบุคลากรเข้ารับการพัฒนาจากหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานภาคีเครือข่าย ดังนี้ โครงการสร้างคลังข้อสอบ และพัฒนาข้อสอบวิชาเลือกเสรี หลักสูตรการศึกษานอกระบบ และการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 จัดโดย กศน.อำเภอเมืองน่าน โครงการอบรมพัฒนาศักยภาพวิทยากรครูกเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จัดโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดน่าน โครงการพัฒนาทักษะดิจิทัลเพื่อการจ้างงาน จัดโดยสำนักงานกศน.จังหวัดน่าน โครงการอบรมหลักสูตรการพัฒนาครู ด้านการจัดการเรียนการสอน โดย Google Apps for Education สำหรับครูกศน.จัดโดยสำนักงานกศน.จังหวัดน่าน โครงการอบรมให้ความรู้การจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดน่าน จัดโดยสำนักงานกศน.จังหวัดน่าน โครงการอบรมและซักซ้อมความเข้าใจให้กับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานด้านการจัดทำเงินรายได้สถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2565 จัดโดยสำนักงานกศน.จังหวัดน่าน โครงการอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพการเป็นพิธีกร และการจัดพิธีการของสำนักงานกศน.จังหวัดน่าน จัดโดยสำนักงานกศน.จังหวัดน่าน นอกจากนี้ กศน.อำเภอเมืองน่าน ได้ส่งเสริมการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ สู่ระบบราชการ 4.0 ได้แก่ การจัดประชุมผ่านระบบ Zoom Meeting การจัดทำสื่อออนไลน์ เช่น สื่อประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการอ่านออนไลน์ การจัดการเรียนรู้ผ่าน Google Form Google Sites การใช้ระบบสำนักงานอิเล็กทรอนิกส์ ดังนี้ ระบบบริหารจัดการสำนักงานกศน.หรือ BMIS ระบบรายงานผลการบริหารงบประมาณรายจ่ายประจำปี หรือ e-Budget ระบบสำนักงานอิเล็กทรอนิกส์ หรือ ePOC โปรแกรมทะเบียนนักศึกษาสายสามัญ หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 หรือ ITW51 ระบบยืมคืนหนังสือผ่านโปรแกรม Library Service ระบบช่วยเหลือผู้เรียนออนไลน์ NFE @บ่อสวก จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักศึกษากศน.ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Google Meet พบกลุ่มออนไลน์ ผ่าน LINE Official ทั้งนี้ กศน.อำเภอเมืองน่าน มุ่งจัดการเรียนรู้ สร้างสมรรถนะและทักษะพัฒนาแหล่งเรียนรู้ และการบริหารจัดการไปสู่คุณภาพ ตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานสำนักงานกศน.สอดคล้องกับปรัชญา องค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่คุณภาพตามวิถีพอเพียง